ตกเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีสำหรับนางร้ายเจ้าสาวป้ายแดงโบวี่อัฐมาหลังก่อนหน้านี้เธอโพสต์ว่าไปต่างประเทศมาเกือบ1 เดือน กลับมารู้สึกรักเมืองไทยกว่าเดิม ซึ่งก็มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมต่างกันไป ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย รวมถึงตั้งคำถามว่าเธอคงไม่เคยใช้ชีวิตลำบากล่าสุดนางร้ายเจ้าสาวป้ายแดงโบวี่อัฐมาก็ออกมาร่ายยาวชี้แจงถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น โดยเธอระบุเอาไว้ว่า ตัวโบเองก็ไม่ได้เกิดมาสบายนะ เคยสมัครเป็นพนักงานเซเว่นแต่เขาไม่รับมาแล้วเหมือนกัน พ่อแม่โบเข้ามาต่างจังหวัดอยู่บ้านเช่า รวมๆกันกับญาติ ตอนเด็กๆเห็นพ่อแม่ลำบากดิ้นรนก็คิดว่าจะทำยังไงดี ที่จะช่วยให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ จึงพยายามพัฒนาตัวเองพยายามตั้งใจเรียนเพื่อจะได้มีความรู้ความสามารถไปทำงานที่ดี ได้เงินเดือนที่ดี ช่วงจบม.6 เคยไปสมัครเป็นพนักงานเซเว่นแต่เขาไม่รับเพราะอายุไม่ถึง เลยไปทำงานเป็นพนักงานยืนเฝ้าร้านขายของในห้าง วันหนึ่งได้ประมาณ 250 บาท นั่งรถเมล์ไปทำงาน หลับน้ำลายยืดบนรถเมล์เพราะรถติดมาก และเราก็เหนื่อย พอเข้ามหาวิทยาลัยได้ไปโพสต์รับจ้างสอนพิเศษให้เด็กเตรียมสอบเอนทรานซ์ได้เงินดีมากได้ชั่วโมงละ 200 สอนวันละ 2 ชั่วโมง รวมได้ 400 บาท มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำแล้ว ตอนนั้นเลยเลิกขอเงินพ่อแม่ใช้ ตัวโบเองตอนนั้นเห็นเพื่อนที่เขาเกิดมาสบายเลย เพราะพ่อแม่มีฐานะ ก็คิดเหมือนกันว่าเขาโชคดี ทำบุญมาดีจัง เราทำบุญมาเท่านี้ เกิดมาได้เท่านี้ก็ต้องพยายามมากกว่าเขา เราอาจทำบุญมาไม่เท่าเขาแต่เราก็มาสร้างเอาใหม่ได้ พยายามทำความดี คิดดี พูดดี ทำดี กตัญญู สร้างกุศลให้มันหนุนนำชีวิต ให้มันเจริญขึ้นได้ ซึ่งโบก็ได้พิสูจน์มาแล้ว ทุกวันนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ นอกจากความพยายามแล้ว ก็เพราะกุศลที่ได้ทำมาหนุนนำชีวิตนี่แหละ อธิษฐานบุญอะไรก็มักจะสำเร็จเสมอ โบคิดว่าการที่เราเกิดมาลำบากและต้องพยายามฝ่าฟัน มันก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่เราต้องผ่าน เพราะโบก็เห็นอีกหลายๆคนเขาก็ผ่านมาแบบนี้เหมือนกัน หลายๆคนตอนเด็กลำบากกว่าโบอีกมาก แต่เขาก็พยายามพัฒนาตัวเอง ดิ้นรนหาความรู้ เพิ่มทักษะให้ตัวเอง หาช่องทางโอกาสให้กับชีวิตไม่หยุดนิ่ง และเขาก็ผ่านจุดนั้นมาได้ ปัจจัยภายนอกก็ส่วนหนึ่งที่ต้องพัฒนาแก้ไข แต่อีกส่วนก็อยู่ที่ตัวเราเอง ที่ก็ต้องมีความพยายามพัฒนาตัวเองด้วย การรักประเทศไทยไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนาประเทศ แต่ยิ่งเรารักประเทศ เราก็ยิ่งอยากพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ตามความสามารถที่เราทำได้ ประเทศไทยเรา ยังมีส่วนที่พัฒนาได้มากกว่านี้อีกเยอะ แต่เสน่ห์ดีๆ ที่เรามีและน่ารักษาไว้ ก็มีอีกมากมายเช่นกัน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ